ถ้าเราอยากเริ่มต้นธุรกิจและต้องซื้อโน้ตบุ๊กให้ทีมงานสัก 5 เครื่อง เราอาจต้องจ่ายเงินจำนวนถึง 100,000 บาท แล้วจะทำยังไงให้เราไม่ต้องจ่ายเงินก้อน ด้วยเงินเพียงหลักร้อยต่อเดือน ก็ช่วยให้ทีมงานเริ่มธุรกิจได้แล้ว วันนี้มีคำตอบ ตอนนี้อาชีพที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่คนรุ่นใหม่ เช่น การทำคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter แต่การทำคอนเทนต์เหล่านี้ก็ต้องมีอุปกรณ์ให้ทีมงาน สิ่งเหล่านี้ก็มักจะมาพร้อมกับต้นทุนทางการเงิน โดยเฉพาะธุรกิจ SME และ Startup ที่อาจไม่ได้มีเงินทุนจำนวนมาก HP for Business เข้าใจธุรกิจยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว ด้วยทางเลือกการใช้งานผลิตภัณฑ์ของ HP เรียกว่า HP Subscription หรือโปรแกรมเช่าซื้อ เช่าใช้ อุปกรณ์ IT รายเดือนจาก HP ครอบคลุมตั้งแต่แล็ปท็อปและเครื่องพิมพ์ และล่าสุดได้ครอบคลุมไปถึงซอฟต์แวร์ Microsoft Office for Business ที่จำเป็นแล้ว โดยเราสามารถเลือกแพ็กเกจซอฟต์แวร์ของ Microsoft ตามการใช้งานจริงของเราได้ ตั้งแต่โปรแกรมพื้นฐาน Office บริการอีเมล และระบบคลาวด์ สำหรับการเช่าใช้จะมีบริการเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ Subscription ซึ่งค่าใช้จ่ายเริ่มต้นเพียง 776 บาทต่อเดือน ได้โน้ตบุ๊กซีรีส์ HP ProBook 400 ที่มีสมรรถนะและสไตล์ที่เหมาะกับกิจการที่กำลังเติบโต ด้วยรูปลักษณ์ที่บางเฉียบ แต่มาพร้อมโปรเซสเซอร์ที่ทรงพลัง และอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน สามารถใช้ทำงานหนักได้ตลอดวัน เมื่อหมดสัญญาแล้วเราสามารถเลือกรุ่นใหม่ที่เทียบเคียงกัน หรือเปลี่ยนเป็นรุ่นที่ดีกว่าเดิมทำให้เหมือนได้เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ใหม่ที่ทันสมัยอยู่ตลอด หรือแม้แต่สนใจซื้อเป็นเจ้าของเลยก็ได้ ส่วนการเช่าซื้อเราสามารถเลือกได้ทั้งผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์ ซึ่งก็เปรียบเสมือนการซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ในครั้งเดียว ที่สำคัญคือไม่ว่าจะเลือกเช่าใช้หรือเช่าซื้อ ก็มีสิทธิ์ได้รับ On-Site Service ตลอดระยะเวลาของสัญญา ทั้งการแก้ปัญหาการใช้งาน หรือการซ่อมแซมถึงที่ โดยไม่เสียค่าบริการเพิ่มเติม ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย เหมือนมีฝ่าย IT ส่วนตัว นอกจากนั้นในกรณีการเช่าซื้อเครื่องพิมพ์ ยังมีบริการส่งมอบหมึกพิมพ์ให้ตลอดระยะเวลาของสัญญาด้วย และถ้าเราเกิดเปลี่ยนใจ และอยากซื้อขาดเป็นเจ้าของอุปกรณ์เหล่านี้ในทันที HP for Business ก็มี credit term ที่ยืดหยุ่น เลือกชำระได้แบบ 30 60 และ 90 วันทำให้ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนในทันทีสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเลือกปรับแพ็กเกจ HP Subscription ให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ โดยสามารถปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02-021-5559 บริการทั้งหมดนี้จาก HP for Business จึงเปรียบเสมือน One Stop Service ด้าน IT ที่ตอบโจทย์ธุรกิจ SME และ Startup ยุคใหม่อย่างครบวงจร